สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขความฝันกับพ่อมุ่นเนาะค่ะพ่อมุ่นเพิ่นก็ได้ฝันแล้วค่ะรอบที่สองเนาะค่ะของวีคนี้ค่ะพ่อมุ่นเพิ่นก็ได้เว้าข่าวๆสู่ฟังค่ะมาเพิ่นฝันค่ะฝันว่า ผีพ่อลุงเนาะค่ะผีพ่อลุงที่ตายไปแล้วค่ะมาส่วนไปขางัวค่ะขางัวสู่เพิ่นกินค่ะท่านผู้ชมขางัวสู่พ่อม่นกินเนาะค่ะแล้วพ่อม่นก็ได้กินค่ะพอกินแล้วบัดเพิ่นสิหนีเมื่อเพิ่นก็ว่า อยากได้อยู่บ่เลขเพิ่นว่าค่ะอยากถูกอยู่บ่เลขเพิ่นว่าค่ะแล้วเพิ่นก็บอกเลขพ่อม่นมาเนาะค่ะ สามโตค่ะขุมเดียวค่ะที่ผีพ่อลุงเพิ่นบอกเนาะค่ะ ท่านผู้ชมก็อย่าพลาดเนาะค่ะ เอฟ ซี อย่าพลาดค่ะเพราะว่าพ่อม่นก็เป็นผู้แม่นเลขอีกผู้หนึ่งค่ะค่ะแล้วเลขตัวนั้นสิเป็นตัวไหนสาวนิ่งกับบ่พลาดสาวนิ่งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของพ่อม่นพร้อมๆกับสาวนิ่งเนาะค่ะแต่ก่อนที่สิไปฟังความฝันของพ่อม่นสาวนิ่งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวนิ่งพารวยนำในเด้อค่ะเด้อค่ะและตอนนี้พ่อม่นเพิ่นก็ได้นั่งท่าเพื่อที่สิเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้วค่ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลากลับไปรับชมรับฟังความฝันของพ่อมุ่นพร้อมๆกับสาวนิ้งเลยค่ะไปค่ะสวัสดีค่ะพ่อมุ่นค่
เออสวัสดี
สวัสดีครับพ่อม่อนครับสวัสดี
ะ
สวัสดี
ครับ
ค่ะมื้อนี้ทั้งช่องสาวนิ้งพารวย
ต้องพูน channel ครับผม
ก็ได้มาติดตามตัวเลขความฝันกับคุณพ่อมุ่นเป็นรอบที่สองเนาะค่ะ
ครับผมรอบที่สอง
อืม
เป็น
ของวีคนี้ค่ะ
รอบ ครับผมของ week นี้
เป็นรอบที่สองค่ะได้ยินว่าพ่อมุ่นนี่ฝันดีอีกแล้วคืนวันศีลว่าซั่น
ครับ
ฝันมาจังไดนอเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ฝันแล้ว ฝันเมื่อคืนนี่
ครับ
ค่ะ
ฝันดีครับ
ครับ
ฝันเมื่อคืน ฝันว่าผีผู้ลูก มาสวดหมู่ มาขางัวอยู่เฮียนอยู่เฮียนหลังเก่า
โอ้ ค่ะ
เออบ้านนี่ ขางัวลงแล้ววานก็คั่วงัว
อืม
คั่วงัววานนั้น คั่ว อันเอาเคียงในมันวานเอาเคียงในมาเฮ็ดกินก่อน
ค่ะ อืม
บานเนี่ย เอาเคียงในมาต้มปดบัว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 อย่างหมอ
ค่ะ
บานมาเฮ็ดกินก่อนบานเนี่ย ตัดใส่อ่อนมันเนี่ยเพิ่นเบิ่งกูสิกินใส่อ่อนก่อนหมู่ ผู้กูคั่วเพิ่นว่า
ค่ะ
ผีผู้ลูกมันว่า
ค่ะ
บานเพิ่นก็ตัดใส่อ่อนอยู่เครื่อง เพิ่นก็ กินเอาเรามาเพิ่นว่า
โอ
เรามากู้เป๊กนะ
โอ
เพิ่นก็กินเหล้า
้ ค่ะ
กินเหล้าก็ซอยตับซอยหยังมาก็ได้ซีมเพิ่นเอาซีมซีมเพิ่นว่า
ได้กินน้ำกันอยู่แม่นบ่คะ
ซีม เออกินกินน้ำกันนะ
อืม
เพิ่นว่าซีม บานนี่ ลูกลูกก็ได้ว่าให้ซีมน้ำแน่
อื
<laughs> ซีมมันก็นั่งนั่ง
ม ค่ะ
นั่งนั่งลงเทียมพอ
ค่ะ
ซีมมาซีมบานผีผู้ลูกก็ถือมีดเดี่ยมถือมีดปาดหัวเดี่ยมเมาเมานะ
อื
มีดมีดแหลม
ม ค่ะ
มีดอันปาดหัว
ถือไปหยังล่ะคุณพ่อ
เพิ่นถือสร้อยเนื้อนะปาดเนื้อ
แต่ในความฝันนั่นมีดเหลื่อมผาบๆอยู่แม่นบ่
เออมีด
อืม
อยู่เนื้อนี่มีเลือดมีหยังบ่ครับคุณพ่อ
แหลม โอ้ยมีนะเรีย
ครับ
เรียดไหลหงน้ำหนังงัว
อืม
โอ
ขางัวเนาะครับเนาะ
้
เออเรียดแดงคือ
ฆ่างัวจักโตคะคุณพ่อ
ตัวเดียว
ตัวเดียว
ครับ
ขาตัวเดียว
แต่ว่าฆ่าอยู่เรือนหลังเก่าของคุณพ่อแม่นบ่
เออขาอยู่หน้าอยู่หน้าบ้านอยู่โฮมขาม
โอ้
ผู้พ่ายกระตาจ่องพ่อใหญ่ต้องเอาแล้วเฮา <laughs> พ่อใหญ่
พายกะตากะมองสนั่นโอ
ไอ้ก้ระตาแซวเลยเอิดมาเบิด
อื ม
เอิ้นมาเบิดบ้านเลยเนาะครับ
หมดทั้งดุมทั้งไตเออเอิดมาเบิดนั่น้โน่นเฮา
โอ เพิ่นสิแบ่งพูดบ่หรือจั่งใด
จ้ะ เพิ่นสิปันพูด
สิแบ่งเนื้อเพิ่นสิแบ่งเนื้อแบ่งหยัง้ให้กิน
โอ
เออ
แสดงว่าเพิ่นสิ
ต้องต้องกิน
แบ่งโชคแบ่งลาภให้เนาะครับเนาะแนวนี้
ต้องกินก่อนเพิ่นว่า
อืม
ครับ
เฮาต้องกินร่วมกันสักก่อนเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
เออ
ผีผู้โลงนั่นบ่เพิ่นว่า
เออจังแวงเพิ่นว่า
โอ
ครับ
เพิ่นเอางัวมาฆ่า
้
กินซะก่อนจั่งแบ่งเพิ่นว่า
เออ เออ
โอ
อืม้
เนาะ
ครับ
เออ
แสดงว่า
สิลาบงัวบาดนี่ถามหาหอมเธอแล้วบาด
ครับ
ค่ะ
คันคันบ่มีหอมบัวนี่มันสิบ่แซ่บไรนะ
ครับ
เพิ่นว่า
ลาบงัว
ครับผีบ่ลงแม่นบ่ครับเพิ่นผู้ว่านี่
เออ
อืม
ครับ
หาหอมบัวมามีพอละเพิ่นว่า
ค่ะ
อันม่นเพิ่นว่าทั้งนี้ก็บ่ทันได้ปากเนาะ
ค่ะ
ยายตอบบอกก่อนมีอยู่ก็รางเฮียนน่ะนะ
โอ
บ่อึดนะเออใครอยู่นะ
้ค่ะ อืม
นั่นนะนั่นนะ
ได้คุยกันเลยว่าซั่นซะ
เออ บานนี้กินแล้วพากันกินแล้วเสียมแล้วบานนี้ก็อันสิซื้ออยู่บ่เลขเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นว่า
ถามซื้อเลขบ่บัดนี้
เออสิซื้อเลขอยู่บ่มึงเพิ่นว่า
โอ้
โอ้ยซื้อแล้วนะเลขตัวใดล่ะวะถามเพิ่น
ค่ะ
ซื้อเด้อว่าสองเจ็ดศูนย์เพิ่นว่าเพิ่นบอกบานเพิ่นก็
สองเจ็ดศูนย์
กูเมื่อเด้อกูบอกเลขมึงเดียวเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็ย่างเมื่
ค่ะ อ
อย่างเมื่อก็อันก็บ่เห็นดอกว่าเรา
ืม หายไปเลย
เออเสียบ่นุ่ง
โอ
เราบ่นุ่งเสียแล้วว่าเราเราก็ถือมีดปลายแหลมนั่นแหละ
้ ค่ะ
เพิ่นบอกเลขแล้วเพิ่นก็ย่างเมื่อเลยเมื่อทั้งในบ้าน
คือ
อืม
อืมครับ
บอกเลขสองเจ็ดศูนย์
เออ
บอกแล้วก็ย่างมาเลย
บอกแล้วก็ย่างไม่ได้
โอ้
นั่นนะ
บ้านนี้เพิ่นใส่เสื้อบ่
บ่เสียบ่นุ่ง
เสื้อบ่นุ่งนุ่งแต่ส่ง
อืมก็คือเพิ่นนั่นน่ะ
อืมแต่ว่าก็บ่เป็นตาย้านแม่นบ่
บ่แล้วบ่เปื่อยบ่โพงบ่หยังเลย้
โอ
โตแล้ว แดงจึ่งครึ่ง
โอ
ก็คือคนธรรมดาแม่นบ่ครั้บ
อืมธรรมดานี่
ครับ
อืมแต่ว่าย่างไปก็หายเลย
เออคือเราบ่ตายนะมันก็มางยาง
ครับ
โอ
เมื่อในบ้านเมื่อ้ก็เด้อแล้วว่า
ครับ
บอกเลขแล้วก็เมื่อ
บอกเลข บอกเลขเมื่อ
อืม เท่าใดก็คุณพ่อย้ำหน่อยจักหน่อย สองเจ็ดศูนย์
สองเจ็ดศูนย์
สองเจ็ดศูนย์นะครับเนาะ
สองเจ็ดศูนย์เนาะเลขที่ผีพ่อลูกมาบอกพ่อมนเนาะค่ะ
ครับ
สองเจ็ดศูนย์บานนี้เลขจากขางัว เฮาบ่ตีเอาบ่คุณพ่อ
เอา
คุณพ่อสิตีเป็นตัวใดนอ
ที่ผิดอะไรวะหนึ่ง
งัว งัว
หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่
เออ
หนึ่งศูนย์สี่
คุณพ่อตีให้หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งนี่มันจะใส่ครับคุณพ่อหนึ่ง
ใส่ หนึ่งเอามาจากใส่ง่วนนะมันซอยใส่ง่วน
ใส่เป็นหนึ่งบ่คุณพ่อ
โอ้
ใส่เป็นหนึ่งนะใส่
งัวกับตัวหนึ่งแหละเนาะก็เป็นหนึ่งเพราะว่า ขางัวนี่งัวตายก็เป็นศูนย์เนาะคุณพ่อ
อืม
บ้านนี้ งัวนี่ก็มีสี่ขาแม่นบ่
เออ มันตายเป็นศูนย์สี่
อืมหนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่
อืมรอบนี้คุณพ่อให้เลขสองขุม
แน่นอน อืม
หนึ่งศูนย์สี่กับสอง
เลขตีเอาจากฝันกับเลขที่
เจ็ดศูนย์
ครับเพิ่นบอก
ผีมาบอกเนาะค่ะ
อืม
คุณพ่อม่นเพิ่นให้
นี่ละอ้าว
กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ท่านผู้ชมสิตีนอกเหนือจากพ่อม่นก็ได้เนาะค่ะ เพราะว่าแต่ละคนตีเลขบ่คือกันแต่นี่เป็น พ่อม่นเพิ่นตีให้เนาะค่ะเพราะว่าเป็นความฝันของเพิ่นค่ะ
สองเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่
ค่ะ สองเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เนาะค่ะพ่อม่นให้
เอา
ครับ
ในรอบที่สองของวีคนี้เนาะค่ะวีควันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ค่ะบ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีแล้วครับผม
ค่ะ พ่อม่นเหรอคะพ่อม่นมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่บ่มีหรอก
ค่ะทางทีมงานก็ขอขอบคุณพ่อม่นหลายๆเด้อค่ะที่บ่แพงตัวเลขเนาะค่ะเพราะว่าพ่อม่นเพิ่นฝันยามใดเพิ่นก็บอกเนาะค่ะว่าเพิ่นฝันแล้วว่าซั่นให้มาติดตามไปให้ เอฟ ซี เบิ่ง เอฟ ซี พิจารณาเนาะค่ะเพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็เป็นคืนวันศีลวันพระค่ะเป็นศีลหน่อยเนาะค่ะคุณพ่อเพิ่นก็ได้ฝันแล้วค่ะก็ขอขอบคุณคุณพ่อม่นหลายๆเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของพ่อม่นค่ะเลขสามโตเนาะค่ะที่พ่อม่นให้มาค่ะที่ผีพ่อลุงเพิ่นมาบอกเลขเนาะค่ะส่วนไปขางัวกินแล้วพอสิเมื่อก็ให้บอกเลขค่ะ เพิ่นบอกมา สามโตค่ะท่านผู้ชมสองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ค่ะที่ผีผู้ลุงเพิ่นบอกเนาะค่ะส่วนหนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่ศูนย์นี่เป็นเลขที่คุณพ่อมนเพิ่นตีจากความฝันของเพิ่นเนาะค่ะค่ะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อมนค่ะที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อมนสุขูสุคนเนาะค่ะอย่าลืมตัดเด้อค่ะท่านผู้ชมตัดไปตัดมากลับหน้ากลับหลังค่ะบ่สั่นสิพลาดเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยสุขหูสุขคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ